ร่างกายและวิญญาณของเจ้าต้องแหลกเป็นผุยผงแห่งสายฟ้าแห่งทอกระดอกนี้ ไอ้หำน้อยอย่าเข้ามามันอันตรายกระแสไฟมันสูงมากอย่าเข้ามาไม่เป็นไรป้าป๋าเฮ้มันซับมือข้าโอ้แสบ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 ขนาดเลยนี่มันสายฟ้าแห่งทอกระดอกนะเว้ย ผมจะสอยตะไลปะหานี่เองเฮ้ยซ่าโอ้โหเด้งกระดองเด้าเลย <laughs> ข้าจะทอดจะทรมานเจ้าให้ขี้ดากแตกไปเลยไอ้โลนซ่าบังอาจมาท้าทายทวยเทพ บังอาจทำร้ายพี่ชายข้ากูจะซดดากมึงไอ้หนูมึงจงดูพ่อของมึงป้าป๋ามึงจะต้องถูกซดจนขี้ดากแตก <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าซดกระนำซัมเมอร์สเตลว้าเฮ้ยมึงอย่าเบ่งพลังซุปเปอร์ไซย่าเฮ้ยโอ้ยขี้ดากแตกอะไรวะเฮ้ยไอ้บอย ฮ่าฮ่าเบ่งพลังจนตดแตกข้างในสินะเสร็จล่วงได้ไปเลยเฮ้ยมึงเฮ้ยต้องรวบรวมพลัง ทำลูกสายกูว่าระเบิดพลังล้านซ่าเฮ้ยมึงอย่าเข้ามาเฮ้ยมึงจะสู้เหรอมึงจะสู้เหรอเฮ้ยมึงอย่านะเฮ้ยกูญาติเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งเข้ามาเฮ้ยมึงอย่าใจแข็งเฮ้ยเฮ้ยอย่าฟาดตีพวกเหน่งเลยไม่ได้เว้ยเฮ้ยตอนนี้แหละแกโทษชายจินพาวเวอร์บักโกโนเคนต้นตีนดีดังหมุนกระแทกดังวายุ มายาไอ้กระแทกไหลขอบเขตอาโดฮัมโบคัมโบคายฮีโนคัมโบคายยูเคนตอนนี้แหละเคนกลางอาณาเขตจินพาวเวอร์ มายากระแทกประสานกายคู่ขนานฮีโนคัมโมคายไสยเวทย้อนกลับเชื่อที่เหลือยกให้นายเคโทษเต็มที่เลยเพื่อไข่กระเต๋าของข้าแตกทั้งสองข้างเลยเจ้าบ้าเอ้ย ไข่กระเต๋าก็เป็นกูเล่หมดแล้วบ้ามึงไม่ใช่เทพ จุกแล้วจำคือคนเจ็บแล้วจำคือเทพฝากไว้ก่อนเถอะกูจะไปฟ้องพ่อกูป้าป๋าทอกระดอกมาเล่นงานพวกแกไอ้บอยลูกข้าข้าต้องพาแกไปรักษาไอ้บอยมึงแข็งใจเลยนะแม่มดคนนั้นรักษาเจ้านี่ได้เคโทษเมียของโอดินแม่มดเจ้าป่าสามารถรักษาเจ้าหนูนี้ได้จงพาเจ้าหนูนี้ไปหาเฟรย่าอดีตเมียโอดินเร็วเข้าเคเราต้องรีบไปกันแล้วไอ้หนู เทพเจ้าแห่งสงครามกลางอาณาเขตจินพาวเวอร์